ลองมาสังเกตคนห้าประเภทนี้นะว่า มันจริงและตรงกับเรามากน้อยแค่ไหน หนึ่ง คนที่จริงใจ มักจะคบเพื่อนน้อยที่สุด สอง คนที่ ไม่ค่อยอวดฉลาด ส่วนมากมักจะเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมที่สุด สาม คนที่เห็นคุณค่าในตัวเองมากที่สุด มักจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเรียกร้องอะไร สี่ คนที่ถ่อมตัวใฝ่เรียนรู้ ไม่มีอีโก้ คนแบบนี้มักจะพัฒนาได้เร็วและ ประสบความสำเร็จได้อย่างยั่งยืนที่สุด แล้วก็ข้อที่ห้า คนที่ใช้ชีวิตได้อย่างเรียบง่ายที่สุด ส่วนมากจะเป็นคนที่ มีความสุขที่สุด